นี่เป็นบริเวณสวนสัตว์ โอ้ยกวยอาหารด้วยนี่เห็นไหม มีซุ้มเยอะแยะ ซุ้มมากมาย ซุ้มต่างๆ ซุ้มให้อาหารสัตว์ ว้าว ว้าว ตัวอะไรเนี่ย ว้าว ดูสิ ดูสิ ดูดิ ดูดิ ตัวอะไรเนี่ยทุกคน
นี่โคอาติครับ
ฮะ
โคอาติ
เดี๋ยว
ครับผม
เปิดเมินยังนี่น้อง
นี่เปิดตั้งแต่วันที่28เดือนแล้วครับ
อ๋อ ถึงว่าเนาะ ก็ถึงว่าแบบ กุเตียมันหมูมีเนาะ มันมีปูนน้อยแต่เขาปิดไปแล้วไง
ปกติคนมีแม่ลาว
มันปิดแล้วไปเจมันกะ
ปิดแล้วครับ
ยายไปตอนนั้นมีแตะปลา ว่าน่ะ
อันนี้เบียดครับ
แม่นก็บ่แม่นดีกว่าน่ะกะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อมันตัวน้อยเนาะ กิ้งก่ากิ้งกือ มาเด้อทุกคนใครอยากมาก็มาเชียงรายนะคะ เดี๋ยวนี้มี ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวนี้มีอยู่ที่เชียงรายแม่ลาวเนาะ
อันนี้ปางจ้างครับ
ปาง
ปางช้างเผือกเชียงราย
โยมเฮ้ยอย่างเนี้ย
อำเภอเมืองนะครับ
อ๋อโยมเฮอเมืองกะ ปางช้างเผือกโยมเฮอเมืองนะคะใครอยากมาก็มามีสัตว์หลายชนิดนะทุกคนอ้อย
อันนี้หนูฮิปโปค่ะ
ฮะ
หนูฮิปโปค่ะ
พ่อหนูฮิปโป เหมือนฮิปโปเลยอ่ะ นี่นะคะใครอยากมาก็มานะคะ ที่อำเภอเมืองของจังหวัดเชียงรายมีนะคะ เป็นสวนสัตว์ เพิ่งเปิดใหม่ เปิดได้ เดือนที่แล้วนะคะ เห็นน้องๆบอกเปิดเดือนที่แล้วนะคะ ชื่อคือ ปางช้างเผือกอำเภอเมือง นะคะ เพิ่งเปิดได้กำลังขยับขยายอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นสัตว์เล็กๆนะคะ น่ารักมากนะคะ ทุกคน นี่ มาเด้อมาเด้ออุ้ยอันนี้ก็เป็นหน้าอย่างกับฮิปโป แต่เขาเรียกว่าหนูฮิปโปนี่ทุกคนดูสิ สวยมาก มานะคะ ใครไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่แล้วนะคะสวนสัตว์เปิดใหม่
มันก็ต้องวางนี่เลย
เปิดใหม่ค่ะ อ้ายหน้าเหมือนฮิปโปแต่เป็นหนูนะคะ วาย ฮัลโหล ฮัลโหล baby อุ้ยน่ารักมากทุกคน นะคะ สะอาดค่ะ สะอาด สะอาดมาก นี่ อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ดูสิทุกคน สวยมาก นี่อีกัวน่า นี่อีกัวน่า แม่นบอก
เจ้า
มานะคะ มานะคะ ใค
แบบนี้อย่างเปลี่ยนมาเนาะ
รเห็นคลิปนี้ก็มาได้นะคะ ที่เชียงรายอำเภอเมือง ปางช้างเผือกนะคะเพิ่งเปิดใหม่นะคะ ไม่ต้องไปเชียงใหม่แล้ว ทุกคนบ้านเราก็มีแล้วเดี๋ยวนี้ มาเด้อ มาเด้อ ใครเห็นคลิปนี้ก็มาได้ พาลูกพาหลานมาเที่ยว ค่าบัตรเท่าไหร่นะ ลืมไปแล้ว
ผู้ใหญ่ 100 บาทค่ะ
100 เนาะ เด็กไม่เสียใช่ไหม
เด็กเล็กสูง ไอ้สูงไม่ถึง120ฟรี
โอเค
แล้วก็ถ้าสูงเกิน200
ผู้ใหญ่100 บาท ถ้าเด็กสูงไม่เกิน120ฟรี ถ้าเกินไปก็50 บาท เสียครึ่ง มาเด้อ ใครอยู่แถวนี้ก็อยากมาพาลูกหลานมาในวันหยุดก็พากันมา มีหลายอย่างนะคะ มีทั้งช้าง มีทั้ง สิงโต เสือ ลิง มีหมด นี่คืออีกัวน่า